พชเที่ยวพอดีได้พาคุณผู้ชมล่องเรือฝ่ากระแสน้ำเชี่ยว เที่ยวชมสินค้าภูมิปัญญาณหมู่บ้านริมลำน้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีไปแล้ว ผ่านมาก็หลายเทปได้ขึ้นเหนือทั่วอีสาน แต่สัปดาห์นี้หมุดหมายของเราจะพาคุณล่องใต้ตามสไตล์ชาวเลณบ้านสามช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา
สวัสดีค่ะพบเฟี้ยวฟ้าสุดสวิงริงโก้ค่ะกับรายการพชเที่ยวพอดี รายการที่จะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวแบบบ้านๆผ่านมุมมองใหม่ๆ ให้เข้าถึงหัวใจคำว่าพอเพียงค่ะ และวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมนะคะ มาเยือนสวรรค์บนดินถิ่นพังงา แล้วก็มีคนชวนเฟี้ยวด้วยนะคะ ไปเที่ยวถ้ำดึกดำบรรพ์จะสวยงามและอลังการขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ มาเลย สวัสดีค่ะ มาเลยไปเที่ยวกันเลยไปเที่ยวกัน
บ้านสามช่องเหนือเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม บ้านสามช่องเหนือเดิมเรียกกันว่าทับเหนือคำว่าทับหมายความว่าที่อยู่อาศัยชั่วคราวของชาวประมง ซึ่งต่อมาเมื่อสร้างทับกันหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ จึงกลายเป็นชุมชน และในปี 2457 ก็ได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านมาเป็นบ้านสามช่องเหนือนั่นเอง
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่สุรัตน์สุมาลีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านสามช่องเหนือ
ค่ะ โอ้ยดีเลยได้เจอตัวแบบนี้นี่หนูอยากจะรู้มากเลย
ใช่
บ้านสามช่องเหนือนี่ประวัติความเป็นมานี่เป็นอะไรยังไงคะผู้ใหญ่คะ
สามช่องเหนือนี้ที่มาคำว่าสามช่องเหนือก็คือคลองสามสายนะครับที่อยู่เหนือหมู่บ้าน ซึ่งคลองทั้ง3สายนี้เป็นคลองที่เชื่อมต่อในระหว่างหมู่บ้านในละแวกของตำบลกะไหลด้วยกันนะครับ
หมู่บ้านข้างหน้านี่คือเป็นคลองสามสายมาชนกันเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ๋อก็เลยเป็นชื่อนี้เนาะ
ใช่ครับ ครับ
แล้ว สถานที่ท่องเที่ยวนี่เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ถ้ามาสามช่องก็มีถ้านึกถึงสามช่องก็นึกถึงสามอย่างนะครับ
อ่า คือ
คือหนึ่ง แหล่งท่องเที่ยวทางเลือกคือเที่ยวชมวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน
อ่า
สองแหล่งท่องเที่ยวหลัก และสามที่สำคัญที่สุดก็คืออาหารทะเล
แล้วอย่างนี้ดูแลยังไงกันยังไงคะหมายถึงว่าสิ่งแวดล้อมที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
ครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นบริบทของชุมชน
ค่ะ
เรามี มาตรการในการดูแลรักษาในภาพรวมของชุมชนเรามีกลุ่มต่างๆคณะต่างๆที่แบ่งแยกกันนะครับที่มาดูแลในส่วนของกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับเช่นเรามีประธานบางดำผู้ช่วยเป็นประธานอยู่แล้วก็มีกฎระเบียบ
ค่ะ อืม อ๋อแบ่งเป็นกลุ่มๆถึงว่าธรรมชาติถึงสวยงามแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วตอนช่วงสึนามิล่ะคะ
ครับหลังจากสึนามิ
มีผลกระทบไหมคะที่นี่
ใช่หลังจากสึนามิก็มีผลกระทบนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่มีผลกระทบเหมือนกับฝั่งเขาหลัก
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ฝั่งสามช่องคือวันสึนามิคือน้ำทะเลหนุนอย่างเดียวหนุนสูงเกือบจะท่วมบ้านเลยนะครับ แต่ หลังจากนั้นมาก็ในเชิงระบบนิเวศ
อ่าอ่า
ของชุมชน
ค่ะค่ะ
เกิดผลกระทบในเรื่องสัตว์น้ำลดน้อยลงนะครับเนื่องจาก สิ่งที่มากับน้ำมันมีสารเคมีปนอยู่ก็ทำให้สัตว์น้ำเหล่านั้นเกิดหดหายไปช่วงระยะ2
ค่ะ
ปี
ถึงแม้เหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่ บริเวณหมู่บ้านสามช่องเหนือ อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เนื่องด้วยความโชคดีทางด้านภูมิศาสตร์ตั้งอยู่ในบริเวณอ่าวพังงา แต่เหนือสิ่งอื่นใดเกาะกำบังที่คอยยับยั้งคลื่นปีศาจที่กำลาบได้อย่างอยู่หมัดนั่นก็คือ ความสามัคคีและการเห็นพ้องต้องกัน ถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติของชาวบ้านบ้านสามช่องทุกคน
แต่จุดตรงเนี้ยค่ะหนูเห็นว่ามีป่าชายเลนค่อนข้างเยอะมากเลย
ครับ
มีส่วนช่วยอะไรตอนเหตุการณ์นั้นไหมคะ
ครับก็นั่นคือเป็นสิ่งสำคัญเป็นกำแพงถือว่าเป็นกำแพงชีวิตเลยแล้วกันนะครับใช่ของชุมชนเป็นกรอบเป็นเกาะคุ้มกัน
เหรอ
ภัยต่างๆไม่ว่าภัยทางเกิดลมพายุ
อ่าอ่า ค่ะ
เกิดน้ำสึนามิที่เห็นได้ชัดเลยคือสึนามิ
ค่ะ ค่ะ
แรงกระทบจากการยับยั้งของป่าชายเลนทำให้น้ำแทนที่จะมาเร็วกลับช้าลงนะครับก็เป็นส่วนที่สำคัญมาก
โอ้โชคดี
เพราะมันจะมากระทบกับป่า
เพราะว่า ใช่เพราะว่าในส่วนของจังหวัดพังงาก็ถือว่า3ช่องนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในบริเวณของป่าชายเลนก็มีเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ พร้อมพร้อม ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะน้องอิมถ้ำเพชรปะการังหนึ่งในไฮไลท์แหล่งท่องเที่ยวของบ้านสามช่องเหนือแต่พี่บอกก่อนนะคะว่ามัน adventure มากๆน้องพร้อมไหมคะ
โอ้โห แม่นี่ทำรายการนี้นะไปมาโอ้โหทั่วประเทศไทยเลยบุกป่าฝ่าดงขอทอบหนูได้หมดหนูพร้อม
ค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวน้องขึ้นไปทางด้านบนแล้วภาพที่น้องจะเห็นเนี่ยน้องจะรู้เลยว่ามันคุ้มค่ากับหยาดเหงื่อที่น้องเหนื่อยมากขนาดไหน
ค่ะ
ใช่ครับ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
โอเคครับผมเสร็จเลยครับ
ไป มาเลย โอ้โหเข้ามาสวยอลังการมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ใช่
ดูยิ่งใหญ่มากเลยนี่หนูอยากจะรู้จังเลยว่าทำไมถึงต้องชื่อถ้ำเพชรปะการังคะ
ทำไมต้องชื่อถ้ำเพชรปะการังพี่ว่าเดี๋ยวให้พี่ผู้ใหญ่
ทำไมอ่ะพี่
เล่าดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ครับ จริงๆแล้วถ้ำนี้เดิมทีก็เป็นถ้ำเรียกว่าเสากระโดงถ้ำเสากระโดงนะครับ
ค่ะ
ก็เนื่องจากมีเสาเพดานถ้ำอยู่ที่ค้ำเพดานถ้ำอยู่
อ๋อนี่ไงตามด้านหลังอิมเนี่ยนะ
ครับครับตรงนี้นะครับ แล้วต่อมาเราก็ทางชุมชนก็ได้มีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับก็เชิญท่านนายกเชิญท่านผู้ว่าเชิญท่านนายอำเภอมานะครับก็
ค่ะ อ่าฮะ
มาสำรวจพื้นที่ใหม่แล้วก็เห็นแนว หินหอกหินย้อยที่เพิ่งเกิดคือยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับ
อันนี้คือสถานที่เที่ยวใหม่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่เห็นแนวหินย้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วไงต่อคะ
ก็เป็นคล้ายๆกับปะการังแล้วก็อีกด้านหนึ่งผนังถ้ำก็มีแสงแพรวๆเหมือนกับเพชรนะครับก็เลยตั้งเป็นที่มาของถ้ำเพชรปะการังผนึก
อ๋อ คือไปตามธรรมชาติของเขาเลยนะ
ใช่ใช่เป็นธรรมชาติเลยครับ
ที่เราเห็นน่ะ
ใช่
แล้วตามช่องตามรูเป็นโพรงเนี่ยคะ
ครับ
ไอ้ตามธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตามธรรมชาติก็คือมันอาจจะเป็นช่องลมอะไรช่องระบายคือมันอยู่ภายในถ้ำนะครับมันได้
พอดีเลยให้เรามาแบบว่า
อากาศสดชื่น
มาเห็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะมีอากาศมีความสวยความงามแบบครบเลยในถ้ำนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะพาน้องอิมไปดูเพชรปะการังนะคะไอ้ตรงนี้ค่ะจะมีอายุประมาณ
ค่ะ
3,000 ถึง 5,000 ปี
โอ
ตรง้นี้นี่จะเป็นตัวอ่อนแล้วเดี๋ยวแบบแก่จะมีอีกด้านหนึ่งเราไปดูกันเลยค่ะ
เหรอ ดีดีดีไปไปไปนำเลยนำเลยนำเลยนี่ โหอายุยาวจริงเลยอะ5,000 ปีแน่
นี่ไงล่ะคะมันจะเป็นลักษณะของปะการังตัว
ไหน
ระวังนิดหนึ่งนะครับระวังนิดหนึ่ง
เล็กๆอ่อนๆเนี่ยค่ะ
เนี่ยเหรอ
เห็นไหมคะใช่ค่ะใช่
ฟุยฟุยผุยผุยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้
ระวังนะคะเนี่ย
ผงเนี่ยนะพี่
ค่ะใช่ไอ้นี่
เหมือนปะการังจริงๆด้วยมันก่อตัวขึ้นมาเหมือนปะการังอุ้ย
ตัวอ่อนเหมือนกับมันยังอ่อนแล้วมันเพิ่งจะงอกนะคะระวังเหยียบนะคะ
เฮ้ย เหมือนจริงๆเหมือนจริงๆอะเนี่ย
เนี่ย ใช่ใช่ใช่
อุ้ย
ลมเย็นสบายมากนะคะมาก
มากเลยดูเสื้อดิโอ้โหลมพัดโกกสบายเลยพี่
หายเหนื่อยเลยพี่ขึ้นมาเหนื่อยแล้วก็มาเดินลมแบบนี้สดชื่นมากค่ะสดชื่น
นะ นี่ พี่เจี๊ยบพอเราเดินมาเนี่ยสังเกตได้เลยนะว่าถ้ำเนี่ยสะอาดเวอร์สะอาดมากดูแลกันยังไงอะ
ค่ะ ค่ะ ที่นี่เขาจะมีกลุ่มท่องเที่ยวของตำบลกะไหล
ค่ะ
ซึ่งจะรวมกันหลายๆหมู่แล้วก็แต่ละหมู่ก็จะรับผิดชอบกัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าหากหมู่นี้เขามีนักท่องเที่ยว
จ้ะ
กลุ่มท่องเที่ยวเขาก็จะต้องไปคุยกับ ทัวร์ของเขากับลูกทัวร์ว่าคุณจะต้องดูแลความสะอาดเพราะมันเป็นของชุมชน
แบ่งกลุ่มกันเลยใช่ไหม
แบ่งกลุ่มกันเลยค่ะใช่แล้วก็ชัดเจนแล้วก็จะเป็นเครือข่ายที่จะเกื้อหนุนกันหมดเลยทุกคนจะต้องร่วมกันดูแลหมดเพราะอันนี้มันอะคือสมบัติของชุมชนเพราะฉะนั้นเป็นแหล่งรายได้ถูกต้อง
อืม และเป็นสถานที่ท่อง เป็นแหล่งรายได้
ใช่เป็นแหล่งรายได้ของชุมชนข
ค่ะ
องคนกะไหลทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลให้มันคงสภาพอยู่นานที่สุดสะอาดที่สุดและคงเดิมที่สุดใช่เพราะผ่านมาขยะไม่มีเลยนะคะ
โอ้ สะอาดจริง ไม่มีเลย
ใช่
นี่อิมเข้ามาอิมอึ้งจริงนะคือแบบสะอาดมากๆอ่ะเนาะทำให้เราสัมผัสธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ก็เรียกว่าทำให้เศรษฐกิจของชุมชนนี้กระตุ้นขึ้นด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะดีมาก
ใช่ไหม
ใช่
แล้วช่วงที่เหมาะสมเนี่ยที่จะมาท่องเที่ยวตรงเนี้ยมีเดือนอะไรยังไงบ้างพี่บอก
อ๋อ อ๋อที่นี่นะคะ สามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปี
ว้าว
ว้าวเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นทะเลนอกกับทะเลใน
อืม
ส่วนตำบลกะไหลเนี่ยมันคือทะเลในทะเลในเนี่ยจะไม่มีคลื่นลมพายุแรงเลย
อ๋อ อืม
คุณสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปี
ค่ะ
พี่ก็ยังสงสัยว่าช่วงฤดูฝนนะนักท่องเที่ยวจีนเยอะมาก
โอ้เป็นความพิเศษของที่นี่นะ
เพราะว่ามัน ใช่เพราะว่ามันนะไม่ได้มีคลื่นพายุ
เออ
ที่มันจะมากระทบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่นี่เลยเที่ยวได้ทั้งปีค่ะติดต่อมาได้เลยทั้งปีแล้วก็จะประทับใจทั้งปี
อื ม โอ้โห ถ่ายรายการมา 20 จังหวัดพี่จ๋า
ค่ะ
หนูรู้สึกว่าที่นี่ใช้ชีวิตอยู่บนเรือมากที่สุดเลยนะ
นี่แหละค่ะคือวิถีชีวิตของชาวเลแท้ๆของบ้านสามช่องเหนือเลยค่ะ
ค่ะนี่พูดไปพูดมานะที่นี่นอกจากจะธรรมชาติแล้วเนี่ยมีอะไรเฟี้ยวๆไหมพี่
ที่นี่นะคะถ้าหากว่าจะให้ขึ้นชื่อหรือว่าจะเป็นของดีของอำเภอตะกั่วทุ่งเนี่ย
แบบเฟี้ยวๆเลยอ่ะ จัดมาคือ
ถ้าบ้านสามช่องเหนือก็ต้องเป็นพวกอาหารทะเลที่มันสดมันมีกะปิมันมีกุ้งเสียบที่มันมาจากแหล่งธรรมชาติแท้ๆแล้วก็มันมีเรือหัวโทงที่ว่าเขาจะจำลองจากเรือที่เรานั่งกันนี้แหละค่ะแล้วก็มาเป็นลำเล็กๆเขาเรียกเรือหัวโทงแล้วก็สุดท้ายของดีอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้ามัดย้อม
ค่ะค่ะ โอ้
ที่นี่จะเป็นขึ้นชื่อมากเพราะเขาทำจากธรรมชาติเป็นวัสดุจากธรรมชาติมาเลยใช่ค่ะ
ย เหรอ คือดีนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
หนูอยากชมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ป้า
น้องอิมคะตอนนี้เรามาถึงการทำผ้ามัดย้อมนะคะ
จ๋า ใช่
ผ้ามัดย้อมเนี่ยคือสินค้าโอทอปตัวหนึ่งของบ้านสามช่องเหนือเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักจ๊ะไลนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
จ๊ะไลเนี่ยแกจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำผ้ามัดย้อม
ค่ะ
ที่นี่เขามีความแตกต่างกับที่อื่นยังไงคะผ้ามัดย้อมอะคะ
หมายว่าจะใช้ของจาก
ธรรมชาติ
ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ
ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ใช่
แล้วเราหาได้ที่ไหนคะพวกวัตถุดิบอะคะ
ข้างๆชายทะเลค่ะ
เนี่ยเหรอคะข้างหน้าเรานี้เลยเขาเรียกว่าป่าชายเลนใช่
ค่ะค่ะ
ป่
ป่าชายเลน
ไหมคะ
าโกงกลางป่าชายเลนส่วน
ป่ากงกลาง
ลูกนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
อันนี้เขาเรียกลูกตะบูนค่ะแล้วเขาจะเอาเปลือกของมันเนี่ยค่ะแล้วมาต้มนานประมาณ2
ค่ะ
ชั่วโมงถ้าเราใส่เปลือกมากเท่าไหร่เนี่ยสีมันก็จะเข้มแล้วมันจะติดเนื้อผ้าได้ดีเนี่ยประมาณนี้ค่ะ
อย่างนี้ก็คือเป็นผ้ามัดย้อมที่มาจากลูกนี้
ใช่
จ้ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วคือมันติดทนไหม
ติดทนค่ะ
ติดทนแล้วจะไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้วว่าเราจะไม่ได้รับอันตรายเพราะ
ติดทน แวดล้อม แต่ว่า
ระคาย
มันจะเป็น
จะเก็บแต่เครื่อง
เคืองผิวไม่มีเพราะ
ธรรมชาติล้วนๆใช่
นิดหนึ่ง
ธรรมชาติ
แล้วค่ะถูกต้อง
ไม่เนี่ย
อันไหนลองลายดอกไม้นี่ทำยังไงคะ
เอา ลายดอกไม้พับแบบนี้
น้องยิมทำด้วยไหมล่ะคะทำด้วยทำด้วยทำด้วย
ได้เลย พับสามเหลี่ยมทับไปทับมาอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่
จ้าจ้า
ให้มันแน่น
อันนี้คือได้หนึ่งดอก
ได้ค่ะ
แล้วไม้ไอติมเนี่ยพี่ ไม้ไอติมนี้เขาทำกันยังไงคะ
จะทำแบบเนี่ยออกมาแบบนี้
เริ่มจะออก
แบบ
แบบเป็นลาย
อยากจะทำไหม
เสร็จแล้วจะออกมาเป็นลายแบบไหน
ได้ ออกเป็นลายอะไรยังไง
มันเป็นดาวค่ะ ออกมาแล้วมันจะออกจ้ะ
แค่ไม้นี่นะเป็นดาวเหรอ อ๋อ อันไหนลอง
มัดเลยค่ะ
อันไหนลองสิ
ผ้าเลย
ก็จะได้ประมาณอย่างนี้เหมือนกล้วยไอศครีม
แล้วก็หนีบไว้ก่อนอย่าให้มันร่วงหนีบที่หัว
หนีบที่หัว ฟ้าบเอามาพาด หน้ากับหลัง
หนีบให้เอียง
แล้วก็ใช้หนังสติ๊ก
ถ้าอยากให้เป็นดาวให้มันเฉียง
อันนี้
เราทำเฉียง
แต่ถ้าอยากได้ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก็ให้ตรง
ดาวตรงๆ
อันนี้มันอยู่ที่การหนีบของเราเอง
ค่ะก็แปลว่าผ้าแต่ละผืนเป็นงาน handmade ก็คือ
ใช่
ลายจะไม่เหมือนกันนะแล้วแต่การออกแบบของคนมัดนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะเราได้แบบผ้าแล้วไม่ว่าจะเป็นดาวเป็นดอกไม้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราไปทำยังไงกันต่อคะ
เดี๋ยวเราจะไปย้อมตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปต้มกัน
เอาไปต้มได้เลยค่ะ
ได้ผ้ามัดย้อมแล
ทีนี้เราก็มาถึงการย้อม
้ว อ้าวตะกี้พายเรือไงพี่
ใช่ตะกี้ก็พายเรือพาเราไปเที่ยวถ้ำเพชรปะการัง
ครับผม
แล้วก็มาย้อมสีผ้าด้วย
ใช่บางดำค่ะ
ครับผม
พี่บางดำนะ
ได้ตะกี้พี่ลืมแนะนำให้
ครับผม
นั่นไง
น้องรู้จักบางดำ
พี่บางดำน้ำที่นี้ได้มาคือจากผล
ลูกตาบูนครับจาก
จาก เปลือกตะบูน
ลูกตาบูน
ป่าชายเลนครับ
ค่ะ
ครับที่นี่
ก็คือเอามาเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวจนมันกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมเอามาต้มประมาณ2 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็กรองให้เรียบร้อยให้สะอาด
กรองกรองกรองแล้วให้เอากากมันออก
อ๋อกรองด้วย
ครับเอากากมันออกเปลือกมันออกแล้วก็มัดผ้า
นี่ไง
ครับ
นี่แล้วก็เอาผ้าลงไป
ฉันอย่างนี้น้องมัดผ้าเสร็จแล้วอย่างนี้ก็ต้มประมาณ20 นาทีนะ
20 นาที
เอาผ้านี้จุ่มลง
ครับ
จมไป
ไป
จุ่มลงไปประมาณ20
เลย
นาทีครับ
งั้นลองเลยนะ
ครับเอาเลยครับจุ่มลงไปเลยครับ
จุ่มเลย
ครับ
รอ20 นาทีพอหลังได้จากนี้ตรง20
ครับผม
นาทีแล้วเราจะต้องทำไงต่อไปจากกระบวนการต่อไปค่ะ
แล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำ
ก็ พาไปล้างนะครับ
พาไปล้างน้ำ
ล้าง
กี่น้ำคะ
ด้วย สามน้ำครับ
สามน้ำ
3
สาม
ค่ะสาม
น้ำ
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 หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บไงต่อคะ
ก็ล้างน้ำสาก็ไปพึ่งแดด
ก็เอามาแล้วก็มาผึ่งแล้วก็ผึ่งให้มันแห้ง
พึ่ง
รอใช้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ครับผม
เท่านี้เหรอเนี่ย
ใช่ง่ายมาก20
ครับ
20
นาทีผ่านไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูผ้าของเราว่า
ถูกต้อง ค่ะ
พี่ว่ามันได้ที่แล้วค่ะที่เราต้มเอาไว้
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ตักได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ
ครับได้ครับ
ตักขึ้นเลยบางดำ
ค่ะ
โอ้โหนิ้วดัชนี
กับมือนะครับ
ไม่ร้อนเลยแล้วล่ะ
ธรรมดาเสร็จแล้วครับ
นี่
ดำที่สวยเยี่ยมกันนั่นจวยนะมันร้อน
ต้องจับปลายจับปลาย
ได้
มันร้อนมันร้อน
ร้อน
ปกติเลยจับโดย ชินแล้วนะครับ
โอ
อ๋อ
้ แต่ถ้าคนปกติไม่ได้นะ
ไม่ได้
ครับไม่ได้เลยนะครับ
ลวกมือ อ่ะ
หมดแล้ว
ได้ปุ๊บเราไปล้างน้ำกัน
ที่เราไปล้าง
ครับไป
ค่ะ
น้ำไป
ล้างน้ำนะครับ
เฮ้ย นี่ สวยเลยอะ
เห็นไหมคะลวดลายมันจะชัดมากมันจะเป็นดาวใช่
เฮ้ย สวยด้วยอะ เฮ้ยเจ๋งมากเลยอะ
เป็นดาว
ภูมิปัญญาชาวบ้านสุดยอดเลย
เป็นดาว
ดาวครับผมสวยนะ
เนี่ยดูดิ สวยเลยอะ
นอกจากการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การนั่งเรือเที่ยวชมธรรมชาติ รอบอ่าวพังงาแล้ว ใครที่เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง แล้วไม่อยากกลับเข้าเมือง ที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เปิดที่พักโฮมสเตย์พร้อมสรรพด้วยกิจกรรมท่องเที่ยวเรียนรู้ ที่เน้นการออกไปทำกิจกรรมร่วมกับชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำประมง การหาหอย การปลูกป่าชายเลนทำกะปิ กรีดยาง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นการเรียนรู้วิถีชีวิตจากคนในชุมชนโดยตรง
สิ่งที่มีชื่อเสียงของบ้านสามช่องเหนือนะคะ ไม่ว่าใครไปใครมาทุกคนจะต้องคิดถึงอาหารทะเลที่มันสดและมันอร่อยค่ะ
จ้ะ ก็ใช่ไงพี่
สดมาก
นี่พูดถึงเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่อิมบอกโอ้ยชอบมากเลยนี่
ค่ะ
มาที่นี่นะที่มีชื่อเสียงนี่เลยกะปิ
ค่ะ
กับกุ้งเสียบหนึ่งในตองอูเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเมนูในวันนี้เราจะอะไรยังไงดีก่อนแล้วพี่คนนี้ล่ะคะ
อ๋อลืมไปลืมแนะนำเลยค่ะโอ้คนนี้นะคะ
ชื่อ
แกชื่อพี่ตู่ค่ะ
พี่ตูสวัสดี
ค่ะ
พี่
ค่
สวัสดี
ตู่นะ
ะ
ค่ะ
คะ แล้วก็พี่ตู่เนี่ยแกจะมีฝีไม้ลายมือในการทำน้ำพริกกุ้งเสียบ
เมนูนี้คือน้ำพริกกุ้งเสียบ
ใช่แล้วก็เป็นเมนูเด็ดของบ้านสามช่องเหนือ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาสิมาวัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะพี่จ๋าพี่ตู่
พี่ตู่แนะนำเลยค่ะ
มีกุ้งเสียบมีกะปิค่ะ
กะปิพระเอกของเรานะ
ค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีหัวหอมกระเทียม
กระเทียมแล้วก็
แล้วก็พริกสดค่ะ
นี่ พริกสด
พริกสดนะคะ
แล้วก็มะนาว
แล้วก็มีผักพื้นบ้านที่เรา
ค่ะใช่
ใช่ที่
หากันได้แถวนี้
ค่ะที่
เขาปลูกเองที่นี่
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่นี่
อันดับแรกคืออะไรคะ
พี่ตู่เริ่มเลยค่ะ
ตามเลยพี่ตู่มาตรงกลางยังไง
ตำเลยเหรอ
ตามเลย
จ้าตำเลยค่ะ
ใส่อะไรก่อนจ๊ะ แดง โอ้โหดูการซอยซะก่อนคุณผู้ชมนี่
มืออาชีพ
โอ้ไม่ช่วยโขลกช่วยโขลก
น้ำลายไหล
โอเคอร่อย
โอเคเลยใช่ไหมพี่โอเคก็ตักใส่ถ้วยเลย
หอมมาก
ดูสิโอ้โห กุ้งทั้งนั้นน่ะ
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวกุ้งโรยข้างหน้า
ตากล้องน้ำลายใหญ่เลย เรียบร้อยนี่
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำพริกกุ้งเสียบ
ค่ะ
พี่มีชาวบ้านเดี๋ยวพี่จะให้ชาวบ้านคนนี้ค่ะเขามาลองชิมน้ำพริกกุ้งเสียบของเราดูว่ารสชาติมันเด็ดขนาดไหนค่ะ
ฝีมือ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญมาชิม
ทำร้ายดิทำร้ายทำร้าย
อ๋อ
ฮะ
ทำร้าย
อันนี้ก็เรียกว่าน้ำชุบกุ้งเสียบชิมไหม
ชิมชิม
เอาเลยระวังเพชรนะ
ระวังเพชร
โอ้โหเพชร
อร่อยไหม
ร้อยไหม ร้อยไหม
อร่อยไหม
ร้อยจังหูร้อยอะคะ
我就呼
อร่อยจังหู
ร้อยจังหู
我就呼我
จริงอ่ะ
ร้อยจังหู
就呼
ไหนลองชิมดิอร่อยจังหูจริงอ่ะ อร่อยสมคำล่ำลือจริงเลย
อร่อย ค่ะใช่
นี่ถ้าทำขายนะขายดิบขายดีเลยนะพี่เนี่ย
ใช่ค่ะที่นี่เขาไม่ได้ทำกินกันเล่นๆนะคะที่นี่น้ำพริกมันอร่อย
ค่ะ
เราพช.ก็เลยจับมาขึ้นทะเบียนสินค้าโอทอป
โอ้ นี่ไง
แล้วก็เป็นของดีของอำเภอตะกั่วทุ่งเป็นสินค้าโอทอปที่ขึ้นชื่อของอำเภอตะกั่วทุ่งและของจังหวัดพังงา
ว้าว
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูน้ำพริกโรงงานทำน้ำพริกจะมีน้ำพริกเยอะหลากหลายมากจะมีน้ำพริกแมงดาน้ำพริก
ค่ะ โอ้โห
กุ้งเสียบน้ำพริก
เพียบเลย
พริกไทยดำมีเยอะแยะมีเพียบ
จัดเลยพี่จัดเลย
พี่จะบอกว่าอร่อยสุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะโอเคไปค่ะขอบคุณ
ได้เลยขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะไปเลยไหม
ค่ะไปเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ค่ะอันนี้เป็นโรงงานน้ำพริกเจ๊น้องนะคะ
ค่ะ
ที่นี่ขึ้นชื่อมากเพราะ
คือแบบผลิตเนี่ยนะ
ผลิตเลยค่ะแล้วเขามีน้ำพริกหลากหลายชนิด
โอ
สินค้าโอท็อป 5 ดาวนะคะ
้ โห5 ดาวเลยนะ
5 ดาวค่ะแล้วก็มีน้ำพริกเยอะแยะหลากหลายมาก
เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความกับหมู่บ้านโอทอปเพื่อการท่องเที่ยวอย่างหมู่บ้านสามช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์วิถีชีวิตอันมีมนต์เสน่ห์และอาหารการกินที่มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมอวดโฉมและท้าทายสายตานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกรับรองว่าเห็นในทีวีว่าดีขนาดไหนของจริงดีกว่านี้10 เท่าแน่นอน
ส่วนของพนากรเนี่ยคือพี่เลี้ยงของชาวบ้าน เราเนี่ยจะลงมาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนส่วนหนึ่งของชาวบ้านพี่ก็จะมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาเสนอแนะ สิ่งต่างๆกับชาวบ้านสอนชาวบ้านทุกเรื่องแล้วก็จะเป็นส่วนที่จะประสานกับหน่วยงานอื่นๆสำหรับช่วยเหลือในการหางบประมาณจากหน่วยงานอื่นๆมาให้กับหมู่บ้านมาให้กับชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่ง สำหรับบ้านสามช่องเหนือนะคะพี่นะเป็นพนักงานที่นี่มา5 ปี มนต์เสน่ห์ของสามช่องเหนือคือสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนสามช่องเหนือเนี่ยพี่ถือว่าเขายังใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตชาวบ้านแบบเดิมๆเลยนะคะที่ไม่ได้รับสิ่งภายนอกเข้ามาทำให้วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ อาหารการกินก็เป็นอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็สดที่อยากจะให้ทุกคนนี้นะคะลองมาสัมผัสกับบ้านกับชุมชนบ้านสามช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งดูแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกประทับใจแล้วก็ ติดใจไปตลอดเลยค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชน ภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็ง เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้